สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมนะคะ ทางช่อง ที เจ Channel นะคะ ค่ะมื้อนี้เราก็จะพามาเบิ่งลูกหมูค่ะ ลูกหมูเพิ่งคลอดนะคะ คลอดใหม่พี่น้อง คลอดได้เอ่อสี่วันแล้วนะคะ ค่ะมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นจะอยู่จั่งใดค่ะกับแม่ค่ะ ตามมาดูกันเลย นี่นะคะ ลูกหมูค่ะ พอดีกำลัง เขากำลังกินนมพอดีเลยค่ะ นี่ก็จะมีเสียงแพะรบกวนแหน่นิดนึงนะคะ คืออยู่นี่เราก็เลี้ยงแพะพร้อมเลยพี่น้อง มีแพะอยู่ทั้งหมดสามตัวนะคะ ใครสนใจแพะก็ inbox เข้ามาหลังไมค์ได้นะคะ ค่ะ นี่ก็คือหมู หมูน้อย เต้าหมูเหรอ <laughs> นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถือว่า ตัวลูกหมูก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่เดะ มี มีหมูดำนะคะหนึ่งตัว จักเพิ่นสอนมาได้จั่งใด เอ่อ พ่อพันธุ์นี้เอาเป็นเราผสมเทียมเอานะคะ ผสมเทียมเอาค่ะพี่น้อง นี่ มี อะไรล่ะ กาแกมหงส์เหรอ <laughs> มีกาดำตัวหนึ่งนะคะ กำลังกินนมเลย ได้ทั้งหมดสิบห้าตัวนะคะ ได้ทั้งหมดสิบห้าตัวค่ะพี่น้อง แต่ว่า แต่ว่าตอนคลอดน่ะ เขา เขา เขาตายในท้องน่ะสองตัวค่ะพี่น้อง ก็เลยเหลืออยู่ เหลืออยู่สิบสามตัว แล้วก็พอหลังจากคลอดได้คืนหนึ่ง เพิ่น เพิ่นก็ตายอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็เหลืออยู่สิบสอง แล้วพอมาเมื่อวานเพิ่นก็ตายอีกตัวหนึ่ง ก็เหลืออยู่สิบเอ็ดตัวนี่ เท่าที่เห็นนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าชุด ชุดก่อน ชุดก่อนเขา เขาคลอดได้สิบเก้าตัวเลยนะคะ นี่คือแม่นี่ให้ลูกสิบเก้าตัวเด้พี่น้อง เอ่อ ในคอกก่อนนี่ ก่อน ก่อนซุมน้อยน้อยนี่ คือได้ลูกทั้งหมดสิบเก้าตัว แต่ว่าเขา เขาทับลูกตายนะคะ เหลืออยู่สิบ สิบเอ็ดตัว
ตัวใดอิ่มเพิ่นก็จะนอนหลับคานม เป็นตาซังเป็นตาฮักแท้เลี้ยงแล้วก็มักเด้บัดนี้
นี่นะคะ ตัวใดที่ เอ่อ เขากินอิ่มแล้วเขาก็จะนอน นอนหลับคานมแม่ประมาณนี้นะคะ กินอิ่มแล้วก็นอนหลับนะคะ ตัวใดบ่อิ่มก็ เพิ่นก็กิน กินอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ตัวใดอิ่มก็นอน นอนทับกัน เออ มันก็แปลกเนาะ หมูนี่มักนอนทับกันเนาะค่ะ ดูสิ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีไว้ให้เบิ่งได้เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ จั่งใดก็ช่วยกดติดตามนะคะ กดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ให้ทางด้าน เอ่อ ทางช่อง ที เจ Channel นะคะ เป็นกำลังใจเพื่อจะทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง กด เอ่อ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ